พี่อาจานนี้เราล้างแล้วนะคะ เราต้องเอามาเข้าเครื่องอบจานนะคะ
เราล้างแล้วปุ๊บ
ตั้งโต๊ะรุ่น WT68F จากแบรนด์ NEUTRINO ของเรานั่นเองนะคะ ตัวนี้นี่เลยดีไซน์สวยงามมากๆ ล้างจานอย่างเดียวไม่สะอาด เราต้องมีเครื่องอบจานด้วยพี่แอค่ะ
ใช่ค่ะตัวนี้นะคะ เครื่องอบจานตัวนี้นะคะสามารถทำอุณหภูมิได้สูงสุดถึง70องศาเลยทีเดียวค่ะและที่สำคัญนะคะเขามาพร้อมกับการทำงานที่เงียบมากๆถึง39เดซิเบลนะคะด้านในของเขานะคะนี่สามารถปรับได้หมดเลยเพราะว่าเคลื่อนย้ายอิสระนะคะสามารถถอดปรับได้เลยว่าเราจะมีแก้วสูงนะคะหรือว่าเป็นช้อนนะคะต่างๆเราก็ปรับได้เลยนะคะเขามาพร้อมกับฟังก์ชัน 4 ฟังก์ชันหลักด้วยกัน
ใช่ค่ะ ที่สำคัญนะใช่ 4 ฟังก์ชันเลยค่ะพี่แอค่ะมีอัตโนมัติมีอบแห้งฆ่าเชื้อโรคแล้วก็เป่าลมพี่แอค่ะระบบอัตโนมัติของเขา50 นาทีจะใช้เวลาการอบนะคะของ UV อยู่ที่45 นาทีแล้วก็บวกเป่าลมอีก5 นาทีค่ะแล้วก็ระบบอบแห้ง50 นาทีจะใช้ระบบในการอบแห้ง45 นาทีแล้วก็เป่าลมเพิ่มอีก5 นาทีค่ะและนี่อันนี้ชอบมากโดยส่วนตัวเลยคือระบบฆ่าเชื้อโรคค่ะพี่แอค่ะเขาจะฆ่าเชื้อโรคในเวลา35 นาทีใช้เวลาอบ UV อีก35แล้วก็เป่าลม5 นาทีแล้วก็ฟังก์ชันสุดท้ายเป็นการเป่าลมนี้จะใช้เป็นลมเย็นเหมาะสำหรับ
ค่ะ
คนที่ล้างจานแต่ว่าอยากให้น้ำมันแห้งไวๆนะคะพี่แอเราจะใช้ระบบเป่าลมเลยนะคะแล้วก็ทุกโปรแกรมเนี่ยเวลาที่เราใช้งานแล้วเราจะมีเสียงเตือนในการจบการทำงานด้วยค่ะ
ค่ะใช่ค่ะและเขานะคะสามารถตัดไฟเวลาเรายังไม่จบขั้นตอ่นใช่ไหมคะหยิบจานออกมานี่เขาตัดไฟอัตโนมัติด้วยนะพอเราปิดปุ๊บเครื่องก็จะดำเนิน
ใช ใช่ค่ะ
ต่อได้เลย
ก็ทำงานต่อเหมือนเดิมเลยนะคะสังเกตได้ตรงที่กิ๊กยืนอยู่นะคะจะมีแสงสีไฟออกมานั่นคือ
ใช่
UV ในการฆ่าเชื้อโรคนั่นเองค่ะพี่แอ้แล้วที่สำคัญวันพี่แอ้ปิดลงไปแบบนี้นะคะเวลาที่เราล้างจานเสร็จเราลืมเก็บจานไม่เป็นไรเลยเพราะว่าตัวนี้เปรียบเสมือนที่เก็บจานไปในตัวใช
ใช่ค่ะ ใช่คือแบบเขาออก่แบบมากระทัดรัดแล้วแบบจัดเก็บง่ายมองเห็นชัดเจน่และที่สำคัญนะขอบด้านนี้นะคะเขาปิดแน่นหมดเลย
ใช่ค่ะ ใช ใช่ป้องกันมด
มดแมลงต่างๆนะคะก็เข้ามาไม่ได้ด้วย
ใช่ค่ะ ถูกต้องอันนี้ถือว่าดีมากๆเลยลูกค้ายุคนี้นะคะสนใจมากๆอยากมีเครื่องอบจานไว้สักเครื่องที่บ้านนะคะตัวนี้แนะนำเลยเพราะว่า เล็กกระทัดรัดไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปเหมาะกับในการอบจานของคุณที่บ้านเพราะว่าภาชนะส่วนใหญ่ก็จะไซส์มาตรฐานแบบนี้เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ